กับหลากหลายเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกในเวลานี้ ทำให้ทั้งผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ และผู้ที่ไม่เชื่อหลายต่อหลายคนออกมาพูดถึงสถานการณ์ที่กำลังเป็นไปในโลกนี้
They are scenes that are now happening daily
ว่า เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ จะดำเนินไปอย่างไร
in towns and cities across the country.
ต่อ นี่คือเวลาที่กำลังจะเข้าสู่วาระสิ้นโลกจริงหรือไม่
When will the rapture of the church occur?
ในสถานะที่เป็นคริสเตียน คุณเชื่อเรื่องวาระสิ้นโลกหรือ End Times หรือไม่ เหตุการณ์เหล่านี้สำคัญต่อชีวิตคริสเตียนอย่างไร พระคัมภีร์ไบเบิลได้กล่าวและพยากรณ์ถึงเหตุการณ์วาระสิ้นโลกไว้อย่างไร และคำถามที่สำคัญที่สุด คุณได้เตรียมชีวิต เตรียมจิตวิญญาณไว้พร้อมแล้วหรือไม่ แท้จริงแล้วพระคริสตธรรมคัมภีร์ไบเบิลได้เปิดเผยคำพยากรณ์ตั้งแต่จุดเริ่มต้น และจุดสิ้นสุดของโลกไว้ทั้งหมดแล้ว ให้เรามาค้นหาคำตอบจากพระคัมภีร์ไบเบิลด้วยกันได้เลยครับ กับซีรีส์ชุด เจ็ด ลำดับวาระสิ้นโลกตามคำพยากรณ์ไบเบิล Seven End Times Events in Bible Prophecy.